นี่พี่น้องกับข้าวเฮา มีต้มปลาพี่น้องนี่ ต้มปลาลดพี่น้องนี่ ต้มส้มปลาลดเนาะนี่
โอ้ ปลาลดก็ปลาลดเอาแท้ๆ เนาะ
โอ้ ปลาลดแท้ๆ เลยนี่ แต่นี่แจ่วบักพริกพี่น้องเอ้ย พริกกินกับต้มปลา อันนี้แจ่วบองแม่ทิพย์เพิ่น อันนี้ก้อยหมากเล็บไหม้นี่
ปลาแดกสีกกินกับบักพริก
อันนี้ของหวานพี่น้องนี่ อันนี้ปลาแดกพ่อใหญ่เพิ่นว่า สีกกินกับหมากพริกดิบเพิ่นว่า ป๊าด แต่คักหลายพี่น้องเอ้ย มาพี่น้องมา แซ่บๆ นำกัน ป๊าด แต่ต้มปลา โอ้ หนังตีตะหมาดใส่เลยได้พ่อใหญ่เอ้ย
เอารู้แล้ว
คักอีหลีพี่น้องเอ้ย
เอาหมากพริกมาใส่ เด็ดปลาแดกนี่ใส่ลองหมูดู
กราบทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสุขุสุคนเด้อ บ่ว่าสิอยู่ทางฝั่งลาว ฝั่งไทย หรือว่าทางต่างประเทศเนาะ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube บ่าวจร Channel พ่อแม่พี่น้องเอ้ย พ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็เข้าครัวเนาะ เฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน พ่อแม่พี่น้องเอ้ย เฮ็ดกับข้าวกินเช้าเนาะมื้อนี้ ก็เลยสิมาต้มปลา พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ต้มปลาลด ซื้อมาแต่ตลาดเนาะ มื้อวานนี้ไปตลาดบ้านคันธาจารย์มาพี่น้องเอ้ย ก็ได้ปลาลดมาเนาะ ก็สิมาต้มส้มกินพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มาต้มส้มสู่พ่อใหญ่เพิ่นกินเนาะ เพราะว่าพ่อใหญ่เพิ่นก็มาแต่บ้าน เพิ่นเอางัวมาเลี้ยงอยู่นา ก็เพิ่นมากินข้าวเช้าอยู่พี้พี่น้องเอ้ย มาปั้นข้าวเช้าอยู่พี้เนาะ พอดีมื้อนี้ก็มีโอกาสพี่น้องเอ้ย สิต้มสู่เพิ่นกินเนาะ เพราะว่าบ่ได้กินข้าวกับพ่อใหญ่เพิ่นหลายมื้อเลยพี่น้องเอ้ย กำลังค้างหม้ออยู่เนาะ อ่ะ โอเคพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวเราไปเบิ่งไปชมกันเลย พี่น้องเอ้ย ตอนนี้หม้อเฮาก็พดเลยเนาะ แต่พดรวยๆ เลยพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวสิเอาปลาลงไปนี่ นี่พี่น้อง ปลาลด ซื้อมาแต่ตลาดนัดเมื่อวานนี่ โอ้ ปลาลดก็บ่ได้กินแต่โดนเลยพี่น้องเอ้ย ก็เลยคิดอยากเนาะ อยากกินต้มแหน่ อยากกินปิ้งแหน่พี่น้องเอ้ย ก็เลยรอบนี้สิมาต้ม ต้มส้มกินพี่น้องเอ้ย ซื้อมา 20,000 เนาะ แต่ตลาด แล้วเอาตักใส่หม้อพี่น้องเอ้ย โตบ่ค่อยใหญ่ปานใดพี่น้อง พอได้ปิ้งกับตำบักหุ่งตำบักถั่ว แซ่บเลยเด้นี่ ลด จักเพิ่นหามาแต่ไสเนาะ หรือว่าปลาลดน้ำข้อนบ่ ปลาลดน้ำข้อนตามไฮ่นาบ่นี่ ช่วงนี้ปลาเริ่มข้อนแล้วเด้พี่น้องเอ้ย นี่ มาแต่ต้มใส่ส้มมะขามพี่น้องเอ้ย ใส่ข่าหัวสิไคเนาะ ใบมะกรูดพี่น้อง นี่สิเป็นหม้อข้าวหมาพี่น้องเอ้ย จานไว้ หม้อข้าวหมาต้มน้ำกระดูกหมูพี่น้อง ต้มน้ำกระดูกหมูเนาะ ไปให้น้องหมาเพิ่น อ่ะ พอดีเลยพี่น้องเอ้ย เผื่อหม้อต้มปลาสุกเนาะ เดี๋ยวสิไปเกลือข้าวหมาก่อน รอท่า รอท่า ลิลลี่ ลิลลี่มาเพ่ ลิลลี่ อ่ะ ลิลลี่ ลิลลี่กิน บาลู บาลู นี่ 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 บาลู นี่ บาลู นี่ นี่ กินตัวนี้ อ่ะ ลิลลี่ พ่อใหญ่ก็มาเลยพี่น้องเอ้ย มาแต่บ้านเลย ไล่งัวมาเลย อ่ะ โดโด กิน รอบเช้าสิเกลือข้าวพี่น้องเอ้ย เกลือข้าวกับน้ำต้มกระดูกหมู ยามแลงเกลืออาหารเม็ดเนาะ เกลือหัวอาหาร เกลือก็เฝ้าให้เพิ่นกินเบิดก่อนพี่น้องเอ้ย กินเบิดจั่งเฮาเอาถ้วยเอาหยังเพิ่นไปล้างเนาะ ไปล้างไว้ โอ้ ลิลลี่ แห่นกระดูกหมู ป๊าด มื้อนี้แดดแต่เช้าเลยพี่น้องเอ้ย 6 โมงมีแดดเลย เดี๋ยวถ้าเพิ่นกินแล้วพี่น้อง จะสิเอาถ้วยจานเขากินแล้วไปล้างไว้เนาะ ลิลี่กินเก่ง ตัวใหญ่แฮ่งกินข้าวหลายพี่น้อง อันนี้กินซ่านี่ นะ กินแล้วล่ะพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวสิเอาถ้วยที่เพิ่นกินไปล้างไว้เนาะ ล้างกบไว้พี่น้องเอ้ย ยามแลงสิมาเกือใหม่ เอ้า พ่อแม่พี่น้อง ตอนนี้ก็ย่อมาสู่พ่อใหญ่เพิ่นกินแล้วเนาะ พี่น้องเอ้ย บ่ฮู้ว่าพ่อใหญ่เพิ่นได้หยังมากินเช้า พ่อใหญ่ได้หยังมากินข้าวเช้าบ่เนี่ย
ปิ้งปลา
ปิ้งปลา ปิ้งปลาแจ่วปลาแดก ข้าวเช้าพ่อใหญ่เพิ่นพี่น้องเอ้ย นี่พี่น้องกับข้าวเฮา มีต้มปลาพี่น้องนี่ แต่ต้มปลาลดพี่น้องเอ้ย ต้มส้มปลาลดเนาะนี่
โอ้ ปลาลด ปลาลดอะไรแท้เนาะ
โอ้ ปลาลดแท้ๆเลยนี่ นี่ แต่นี่แจ่วบักพริกพี่น้องเอ้ย พริกกินกับต้มปลา อันนี้แจ่วบองแม่ทิพย์เพิ่น อันนี้ก้อยหมากเล็บไหม้นี่
ปลาแดกสีกินกับบักพริก
อันนี้ของหวานพี่น้องนี่ ของหวานซื้อมาแต่ตลาดแล้วเนาะ อันนี้ปลาแดกพ่อใหญ่เพิ่นว่า สีกกินกับบักพริกดิบเพิ่นว่า ป๊าด แต่คักหลายพี่น้องเอ้ย มาพี่น้องมา แซ่บๆนำกันมานี่ ต้มปลามาสู่พ่อใหญ่เพิ่นกินพี่น้องเอ้ย กินข้าวเช้าแซ่บๆนำกัน พ่อใหญ่ก็หากันไล่งัวมาแต่บ้านพี่น้องเอ้ย หากันไปผูกงัวมาเนาะ มาปั่นเช้ากินนำกันพี่น้องเอ้ย มาพี่น้องมา แซ่บๆนำกัน แต่ต้มปลา โอ้ หนังตีตะหมาดใส่เลยได้พ่อใหญ่เอ้ย
เขารู้แล้ว
หักมาเลยพี่น้องเอ้ย
เอามาพริกมาใส่ เด็ดปลาแดกนี่ใส่ลองหมูดู
รสพี่น้อง ต้มปลารส ปลารสปลาน้ำข้อนกับเจ้าบ่ กับเจ้าได้มาเนาะ
ฮะ
ปลาเขาน้ำข้อนเลยบ่
แล้วก็ปลาสอดปลาไส้เขาบอก
หาแต่ หักเลยพี่น้อง
แม่นหยังอะทุบหน่อไม้
ก้อยหมักเล็บไหม
โอ้
ลืมเอาบ่วงให้พ่อใหญ่พ่อใหญ่มีบ่วงบ่ บ่วงสดนะ พ่อใหญ่ผมก็มีพี่น้องซื้อบ่วงมาอันเดียวลืม นะ ก้อยหมักเล็บไหม
อ๋อ
ส้ม ก้อยหมักเล็บไหมใส่บักนาวลายพวกพี่น้องไม่ส้ม ใส่บักนาวสองเปียง ที่ว่ามันสิผสม
อึดแน่ยามนั่น มันกินในป่า
ห้ามบัว สดผมด้วย เดี๋ยวมีแห้ง
ยามนั้นมีแต่ป่านี่ โอ้ย ก่อนมาเล่นใหม่
มันส้มใส่บักนาวลายโพด
อ๋อ
ส้มบ่
พอดีอยู่ พอดีกิน
เขาว่ามันส้มครับป่ะ เออจ้ะ ต้มใส่ผักขะแยงหอมครับพี่น้อง
หืม
เอาต้มปลาว่าคำใส่ผักขะแยงหอม
หอมเลย
ตอนเพลนกินบ่ต้มกบ หืม
ต้มกบ
เออ ต้มกบใส่ผักขะแยงกินบ่
มือดอก ผ้ากินยังกินได้ มันบ่กินแต่หมา
เออ ไอ้อื่นกินได้เบิดเลย ยังกบอยู่สองตัวพี่น้องค้างไว้อยู่ใน ขูดเนาะเดี๋ยวตอนเที่ยงตอนเพลน ไอ้ต้มสดน้ำสู่พ่อใหญ่กินพี่น้องอะต้มผักขะแยง หอมๆ ผักขะแยงกันอยู่ใน หน้าพ่อเฒ่าเนี่ยพี่น้องหน้าพ่อใหญ่คนนี้หลาย
คือนั่นนี่ก็คือมี
นี่ เนี่ยสิไปเก็บมาในนี่แหละมาต้ม กบสู่เจ้ากิน เดี๋ยวกินข้าวแล้วสิไปตัดหญ้าแปลงทางตั้งหญ้าลงคลองนะพี่น้องย่างโบราณไปไหนเนาะ ย่างตะข่าเทียมพ่อใหญ่เพิ่นนี่แหละไปหัว ทางนั้นก็แล้วเบิดแหละพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวมาตัดอีกจักหน่อยเนาะก็แล้วแหละพี่น้องยังบ่หลายปานใด เดี๋ยวสิมาแปลงบ่อนใดมันตรงมันบ่อนใดมันบ่ตรงนะ
เปลี่ยนน้ำมัน
ตัด แปลงอีกจักหน่อย
แล้วทางไม่ได้
ฮะ
ไม่ยังก็หดกกไม้
แปลงทางแล้วเบิดก็บ่ได้เฮ็ดหยังเนาะบัดนี้มีแต่ ต้นไม้เบิ่งบ้านเบิ่งสวนนะ เดี๋ยวน้ำคลองลงจะไปหาปลูกผักปลูกหยังแถวคลอง
ปลูกแค่นี้เป็นไง ผัก
แถวนี้ก็ได้
ดีกว่าแล้ว
อยู่นี่กับปลูกอยู่พุ่นกับปลูก <laughs> เวลาอยากลงไปลิ้นเด้ แต่พี่น้องตัวนี้ใหญ่กันด้วยเนี่ย ปิ้งกระตำหมก กุ้งเด้เนาะพ่อใหญ่
เขาอยู่หัวขวัญน้ำ
<laughs>
กินปลาเขาด้วย
ไอ้จิหัว เขาเจ้าบ่หัวเนาะเขาเจ้าแห่งที่ยากนำแหละ
เขาก็กินบ่
กินคือกันกับเฮานั่นแหละ เจ้าเห็นพ่อใหญ่กินข้าวเจ้าอยากนำเนาะ
เขาอยู่ในใจกันไง
และอยู่เมืองนอกพวกอเมริกาพวก
บ่แล้วว่ามีแล้วนี่นะ
ฮะ
เห็นอยู่บ่เรียน
เห็น
บ่เห็นเลยไม่ใช่เพียงกกไม้มันเป็นยัง
<laughs> ผู้เฒ่าเนาะเพิ่นยังบ่ฮู้นะพี่น้อง เพิ่นเห็นบ่จอนถ่ายคลิปเนี่ยเพิ่นว่าคิดว่า คนอยู่ข้างใน <laughs> พ่อใหญ่ได้นั่งอยู่นั่นน่ะ เจ้าได้นั่งกินข้าวนั่นน่ะ
จังว่านะว่าอันทุบนั่นคือบ่เห็น
<laughs> บ่เห็นแล้วยังบ่ทันเอาลง
บ่ มีหลายแบบหมด
มีหลายแบบได้ผู้ใดบ่เอาลง YouTube ผู้ใดเขาจังสิเห็นเจ้า
หมดอันนี้รุ่นนี้มันเจ้ายังใหม่
<laughs> ปิ้งปลาพี่น้องเอ้ย
มีกินมันใหญ่ๆแล้ว
ปิ้งปลาพ่อใหญ่เพิ่น วันนี้ได้ปิ้งปลากับแจ่วพริกพี่น้อง
เขาก็เห็นเบาเด้เบิ่ง
เห็น
อ๋อ
เห็นเบิด จ้ะ สดน้ำมันฮ้อนคือว่าคักของเด้พี่น้อง
เดือน 4 เดือน 5 มีแต่ปลานี่นะ
เขาเอิ้นปลาหยัง
ปลาปาก
ปลาปากบ่ มันถึกมองบ่หรือว่าถึกสะดุ้ง
ถึกมองเขา ลมหิวๆ เนาะ ท้องขึ้นเลย ท้องขึ้นเลย สีหนาวๆ
หนาวแล้วมันมีแต่ลม ลมออกแล้ว
ดึงกัน มันเป็นหาปิ้งเขา
เอาอะ
เขาไม่ได้ปิ้งปลา
เอา บ่ว่าก็ไว้กินตอนเที่ยง ก้นแล้วแล้วบางถั่วดินจ้ะน่ะ
ฮะ
บางถั่วดินก้นแล้วเหรอบ่
หมดแล้ว ผมมึงถั่วดินปลูกมาแนวมัน
จะเอาไปปลูกใช้บัดเนี่ย
พุ่นแล้วถ้าเดือน 6พุ่นแล้ว สิไถซุมเฮ็ดหัวไว้
พ่อใหญ่มันก็อายุหลายพี่น้องบ่ได้อยู่ซื่อเนาะอยาก ดุขนาดพี่น้องหาเฮ็ดหั่นเฮ็ดนี่เนาะก็ยังอยากปลูกหั่นปลูกนี่อยู่ เหื่อแห้งก็ยังโอ้ยังแข็งแรงอยู่พี่น้อง
หืม
แล้วเจ้ายังแข็งแรงอยู่อ่ะ
โว้ย ไปก็พอตายไปมัน
แข็งแรงแล้วยังอยากเฮ็ดหั่นเฮ็ดนี่อยู่
โอ้ยบ่เฮ็ดก็จะเสียเลย เฮ็ดไปมื้อละหน่อย หมูอุ้มมัน ญาติพี่หมอบโว้ย ครับ
น้อย แล้วไปคาบหนึ่งพี่น้อยคาบเช้าแล้วไปเนี่ยนะคาบเพลคาบแลงบัดนี้ คาบเพลนี่จักสิกินยังอีกพี่น้องเอ้ยคาบแลงอีกเนาะ แล้วเมื่อคิดหาแต่แนวกินพี่น้องเอ้ย เอาโอเคพ่อแม่พี่น้องสำหรับคลิปนี้กับบ่าวจอยก็สิขอจบคลิปเอาไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้บ่าวจอยนำเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วสบายดีสวัสดีพี่น้อง